มันจั่งซี้นะค่ะบ่ต้องซื้อ
โอ้อันนี้ก็คือเป็นวิธีการรดน้ำ
ค่ะ ค่ะ ถ้าถ้าแม่รดอยู่ใกล้คลองแม่ก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ
เอา ดีแท้ละ
แรกแม่ก็เป็นเสียดายที่นาที่นาเดะ
ครับ
คันสิคันสิโละออกจั่งซี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดนาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออ แต่ว่าตัวนี้มันได้กินอยู่เบิดปีเบิดอันนี้ นาเราก็เป็นตามฤดูเนาะ
ครับ
แม่สิปล่อยมันเกิดธรรมชาติแบบเป็นอันนี้ของมัน
อ๋อจริงๆนะคิดว่ามันเป็นปุ๋ยแต่จริงๆแล้วมันคือโรงเห็ดของแม่
แม่น <laughs>
<laughs>
แม่จะเอาเชื้อเห็ดนี่ใส่อยู่ในนี่ในนี่ในนี่นี่มันสิมีเบิดนี่ค่ะ
อ้าว ครับ
แต่ว่ามื้อนี้อั่นพ่อเพิ่นเก็บไปแล้วเห็ดนั่น
ครับ
ค่ะ
เอาอย่างนี้มันก็เกิดครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาวันนี้ก็มาพบกับนัทนะครับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ช่องเกษตรนะครับที่จะนำพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู่ความสำเร็จในการทำเกษตรแบบผสมผสานและแรงบันดาลใจในการทำเกษตรแบบผสมผสาน วันนี้นัทก็พาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่บ้านหนองสามสีตำบลหนองสามสีอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้นัทก็พามาอยู่ที่สวน ไร่นาสวนผสมอีกหนึ่งสวนที่มีความสวยงาม และเป็นเหมือนสวรรค์บนดิน อีกหนึ่งสวนเลยนะครับ ที่อยู่ในช่วง หน้าแล้งนะครับแต่ก็ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิดและน้ำ นะครับ ของแม่พิษนะครับว่าแม่พิษเนี่ย ท่านมีแนวการคิดหรือว่าหลักการปฏิบัติยังไงนะครับในการทำสวนให้มันสวยงามในช่วงหน้าแล้งแบบนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาไปรู้จักกับแม่พิษนะครับผู้ที่ เป็นผู้ริเริ่มในการคิดแล้วก็การปฏิบัติ ในการออกแบบสวนแบบนี้นะครับและก็การดูแลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับผม สวัสดีครับแม่พิษครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ปีนี้เข้าสู่ปีที่เท่าไหร่แล้วแม่
โอ้ยแม่เฮ็ดมานี่เนาะปีนี้ก็เป็นสิเข้าปีที่สามค่ะ
ปีที่สามแล้วเนาะ
ปีที่สาม
ป๊าดเฮ็ดมา บ่โดนเนาะแม่เนาะแต่ว่าก็สวยงามเนาะแม่เนาะ เอาแม่มีแนวทางการคิดการปฏิบัติแบบไหนยังไงล่ะแม่
โอ้ก็คือเฮาก็ใส่ใจมันนะค่ะบางคนก็ว่าเจ้าเฮ็ดจั่งใดมันคืองามแท้จั่งซี้นะก็เจ้าใส่หยังจั่งซี้นะแม่ก็บอกว่าก็ใส่ใจนั่นล่ะ
ครับ
<laughs> ใส่ใจกับต้นไม้กับที่นี่นะคะก็คือรักมันนั่นล่ะค่ะก็
ว่า ครับ ครับ
เอ่อคอยน้ำน้ำนี่บ่ได้ขาดนะคะน้ำถ้าถ้าขาดน้ำมันก็จะเหี่ยวโลดจั่งซี้นะคะ
อืมเอาเมื่อก่อนแม่ทำอะไรที่ไหนยังไงอยู่อะครับถึงได้มามีแนวคิดริเริ่มที่อยากจะมาปรับเปลี่ยน การทำเกษตรแบบนี้แม่
โอ้แต่ก่อนเนี่ยแม่ก็ เฮ็ดนาเฮ็ดอันนี้ล่ะค่ะบ้านนี้ก็เออ เห็นลางเที่ยไปเนาะก็เป็นคนมักธรรมชาตินะค่ะ
ครับ
ก็เลยอั่นเออก็เลยมาปรับที่นาเจ้าของเฮ็ดเป็น ไร่นาสวนผสมนี่ล่ะค่ะ อีกอย่างหนึ่งเขาก็เอิ้นโคกหนองนาเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเนี่ยที่แม่เฮ็ดอยู่นี่ก็ประมาณสองไร่นี่ล่ะค่ะ
พื้นที่สองไร่ใช่ไหมครับแม่
ค่ะ ส- สองไร่ค่ะได้ค่ะ
ระบบน้ำที่นี่เราเป็นระบบน้ำอะไรยังไงแม่
ระบบน้ำนี่แม่ก็เฮ็ดเป็นน้ำบาดาล
เป็นน้ำบาดาลเนาะ
เป็นเป็นเจาะค่ะ เจาะแล้วก็ดูดขึ้นแท่ง
เจาะลึกจักเมตรแม่
ที่ของแม่เฮ็ดอยู่นี่มันสี่สิบแปดเมตร
ลึกสี่สิบแปดเมตรเป็นน้ำบาดาล
แม่น
บ่อขนาดจักนิ้วแม่
แม่น ห่วย นิ้วนี่จักนิ้วเด้อบาดแม่บ่จัก บ่แม่นเขาเอิ้น
บ่แต่ว่าก็คือเพียงพอกับส่วนสองไร่
แม่น
อืม เอาพาพี่น้องไปชมแน่ว่ามันมีแบบไหนยังไง
ค่ะ
เอาอันที่แรกนี่มันเห็นงามตางามหูนี่มันคืออะไรครับแม่ เป็นศาลาบอก
โอ้ ที่จุดเด่นของแม่ที่แรกนั่นเฮ็ดก็คือสะพานข้ามเกาะอะนะคะ กับกับศาลานี่ล่ะค่ะ
ครับ
ก็ก็คือจุดเด่นของ
ครับ
ของคลองของสวนเนาะ
ครับ
นะคะ
ศาลางามๆแบบนี้งบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่แม่
โอ้ ต้นนี้แม่เฮ็ดเบิดสอง สองหมื่นแปดค่ะ
สองหมื่นกว่าบาท
จ้ะ
ก็ถือว่าราคาย่อมเยาเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
จับต้องได้สำหรับคนที่อยากจะเฮ็ดเนาะ
แม่นค่ะ
อืม แล้วแม่ก็จัดสวนแบบอย่างนี้เนาะ ก็คืองาม
ค่ะ
อีกแบบหนึ่ง อ่ะไปอันนี้เป็นกล้วยอะไรยังไงแม่
อันนี้เพิ่นเขาเอิ้นกล้วยพระเทพ พันธุ์พระเทพนะคะ
พันธุ์พระเทพใช่ไหมครับ
ค่ะพระ ค่ะ พันธุ์พระเทพ
โอ้มันกกใหญ่กก
ค่ะเบิ่งเบิ่งรูปร่างแล้วโลดค่ะ
ครับ
ต้นมันสิเป็นตุกปุก
ครับ
ลงหลุมค่ะ
โอ
ค่ะ ต้นมันบ่สูง
้
แต่ว่าใหญ่
ครับ
ค่ะ
พื้นที่สองไร่นี่แม่มีการขุดคลองแบบไหนยังไงแม่
อันนี้ โอ้ ขุด ขุดคลองนี่ เฮา เฮาบ่ได้ขุดเองเดะค่ะ ตัวนี้เราใช้รถนะคะใช้
ครับ
ใช้รถแมคโครจด จกเนาะค่ะ
อ๋อก็เอารถแมคโครใหญ่นะบอกไหม
ค่ะจก แม่นค่ะ จก จกอ้อมเลยนะคะ
ครับ
จกขึ้น
ลึกจักเมตรแม่
เฮาที่แรกนั่นเฮาเฮ็ดเป็นลึกสามเมตรค่ะ แต่ว่าน้ำ
ครับ
น้ำเดี๋ยวนี้มันจะมีอยู่ประมาณเมตร เมตรกว่าๆ
โอ้
ค่ะ น้ำ
มันก็
ค่ะ
ตื้นไปบ้างอะไรไปบ้างเนาะ
ค่ะ
มะพร้าวนี่เป็นมะพร้าวพันธุ์อะไรยังไงล่ะแม่
นี่มะพร้าวพันธุ์น้ำหอมค่ะ
เป็นมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราปลูกตั้งแต่แรกๆเลยป่ะครับ
แม่นค่ะ ปลูก ปลูกแต่เริ่มต้นที่ ที่เฮ็ดคลองก็คือเราลงต้นมะพร้าวก่อนนี่ล่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ มันก็งามนี่เนาะ มันอยู่ใกล้น้ำเนาะแม่เนาะ
แม่น แต่ว่าตอนนี้เรายังรดอยู่
ครับ
ค่ะเพราะ
อันนี้ก็คือเป็นระบบน้ำของแม่ ก็คือเราใช้เป็นสายยางรถบ่ครับ
แม่นค่ะ สาย สายยางรถส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนหนึ่งก็ตักจากคลองขึ้นมานะคะ
อ๋อ คือลักษณะก็คือตักซิดขึ้นมาเลย
แม่น ตักขึ้นมา
อ๋อ
ถ้า ถ้าตัวฝั่งนี้เราก็จะใช้สายยางนะคะ
อ๋อเป็นตาง่ายอยู่เด้เนาะ
ค่ะ ก็มันจะมีกระป๋อม
<laughs> การรดน้ำ ครับ
แม่จะเฮ็ดกระป๋อมแดงๆไว้นะคะ
อ๋อ ก็คือเป็นการรดน้ำแบบสมัยเก่าเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แม่น คือ คือเราจะใช้ประโยชน์จาก จากส่วนน้ำในคลองนำนะคะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้แล้วก็แนวริมริมนี่ก็คือ แม่ก็จะเน้นปลูกข่าปลูกกล้วยไปเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะนี่มันจะเป็นกระป๋อมแนวนี้นะคะ
โอ้อันนี้คือกระป๋องรดน้ำ
ค่ะก็จะตักน้ำตัวนั้นขึ้นสาดขึ้นใส่นะคะตักใส่ขึ้นมา
ครับ โอ้เฮ็ดดีอยู่เด้เนาะ
อืม
เอาแรงงานที่แม่ทำอยู่ที่นี่มันมีจักคนเหรอแม่
อ่ะ โอ้ที่ที่มีเฮ็ดอยู่นี่ก็ สองคนค่ะสามสามคนค่ะ
ครับ
แต่ว่าแม่ก็ใช้เวลาว่างมาเบิ่งยามมื้อแลงหรือยามมื้อเช้าจั่งซี้ก็มื้อละสองชั่วโมงจั่งซี้นะค่ะ
ทำวันละสองชั่วโมงเช้าสองชั่วโมงเย็นสองชั่วโมงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแม่
แม่น แม่น
โอ
ถ้ามื้อใดบ่ได้ไปไสก็คือมาเบิ่งเพิ่นเบิดมื้อจั่งซี้นะค่ะ
้ ครับ
ค่ะ
โอ้เอาแม่คือมีแนวคิด ที่จะมาทำริเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ล่ะครับแม่
โอ้คือคือเราจะใช้เวลาว่างนะคะให้มันมันอยู่กับพวกนี้นะคะ
ครับ ครับ
อีกจั่งหนึ่งบาดนี้ก็แบบว่า เราก็ได้อยากได้กินอยู่กับมันจั่งซี้นะค่ะบ่ต้องซื้อ
โอ้อันนี้ก็คือเป็นวิธีการรดน้ำ
ค่ะ ค่ะ ถ้าถ้าแม่รถอยู่ใกล้คลองแม่ก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ
เอา ดีแท้แล้วเนาะ <laughs> เออมันก็ลดได้ทุกต้นนะแม่เนาะ
ค่ะ อัน แม่นค่ะเราสาดขึ้นไปเลยนะ
อ๋ออันนี้คือประโยชน์ของของไส้ไก่ใช่ไหมแม่
แม่น เรารดได้ล้อมเบิดเลยนะ
ครับ
ที่ที่ที่เราใช้ตัวนี้
แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยเนาะ
แม่นค่ะใช้เวลาไวพร้อมนะคะตัวนี้
ก็ คือแค่ว่าสาดสาดสาดขึ้นอย่างเดียว
จ้ะแม่น แม่นแม่ก็จะสาดขึ้นไปเลย
โอ้โห
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับเนาะแม่เนาะ
สาด ค่ะ อันนี้แม่ก็
หรือว่าเคล็ดไม่ลับ
<laughs> ก็บ่เฮ็ดเอาดอกค่ะ
<laughs> เนาะ
ตัวตัวนี้แม่ก็ใช้ความคิดเอาเองอะนะค่ะเจาะเอาเองเฮ็ดเอง
ครับ ครับ คือเป็นเคล็ดไม่ลับที่ว่ามันทำให้ต้นไม้ยังเขียวอุดมสมบูรณ์นะนะ
จ้ะให้แล้วเราก็สาดขึ้นใส่มันไปโลดจั่งซี้นะ
ครับ โอ้ ต้นไม้มันก็เลยยังเขียวอยู่
เรา แม่นก็รดเพิ่นทุกมื้อนั่นล่ะ
คือขอให้มันมีน้ำชุ่มผ่าน
แม่นค่ะ
รากเขาอะเนาะ
อ่ะ ก็สาดขึ้นไปให้เพิ่น
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเราซอมเบิ่งต้นไม้ก็ได้คันยามเราบ่มามันก็เป็นเหงาๆเดะ <laughs>
<laughs>
ถ้าเรามาหามันมันก็ชื่นขึ้น
เนาะเหมือนมันดีใจเนาะ
ค่ะ
มันสีได้น้ำ
แม่น อันฝั่งนั้นมันอยากเหี่ยวแหน่เด้อเดะนั่นเพราะว่าตรงแม่บ่ได้รดมื้อวาน
<laughs> ครับ อ
นึกว่าสิได้มารืดเพิ่นนี่
ม เอาแม่ไปเห็น หลักการแบบนี้มาจากไหนยังไงล่ะครับถึงได้มาเฮ็ดเนี่ยนี้
แม่ก็เบิ่งเปิดเบิ่งพ้อนำอันรายการอันที่เฮ็ดในอัน YouTube นี่ล่ะนำซุเจ้าเฮ็ดนี่แหล้ว
ครับ YouTube บ้างอะไรบ้างเนาะ
แม่นแม่น เออก็ดีตั่วล่ะนะ
ครับแล้วมันทำได้จริงใช่ไหมแม่
ก็ แม่นก็เลยเอามาดัดแปลงใส่ของเจ้าของนำจั่งซี้นะ
อื
อืม
ม
ที่แรกแม่ก็เป็นเสียดายที่นาที่นาเดะ
ครับ
คันสิคันสิโละออกจั่งซี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดนาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออ แต่ว่าตัวนี้มันได้กินอยู่เบิดปีเบิดอันนี้นาเราก็เป็นตามฤดูเนาะ
เอาแถวนี้เขาคือบ่เฮ็ดกันเขาบ่เขาว่าจังไดล่ะเขาเห็นแม่เฮ็ดผู้เดียวนี่ไหม
จั่งซี้นะ แบบว่า เพิ่นก็อยากเฮ็ดอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มีทุนจั่งซี้นะ
ครับ
กับอีกอย่างหนึ่งก็นาเพิ่นน้อยคันเพิ่นโละออกมันก็จะได้เฮ็ดนาน้อยจั่งซี้นะ
อืมก็คือสิ่งแรกก็คือต้องมีพื้นที่
แม่น
สิ่งที่สองก็คือต้องมีน้ำ
เออ แม่นมีทุน
มีทุน
นำแม่น
ครับ
อันนี้
ถ้าไม่มีทุนทำได้ไหมแม่มีที่อ่ะ
ก็เข้าโครงการนำพวกรัฐบาลเพิ่นนั่นแหล้วถ้าเพิ่นมีโครงการมาเราก็ไปสมัครจั่งซี้นะ
อ๋อ ครับผม
เราก็ไปสมัครมัน
มีแรงมีพื้นที่แล้วก็ไปขอเข้าสมัคร
แม่น อิหยังก็ตามพวกกันที่ รพสเพิ่นให้งบอันนั้นอันนี้มาจั่งซี้นะค่ะเพิ่นมีโครงการทุกปีนั่นล่ะแต่อันนี้แม่ไปบ่ทันเพิ่นแม่ก็เลยได้มา
ครับ อ๋อก็เลยได้
มาเฮ็ดเอง
ลงทุนส่วนตัว
แม่น แม่น
โอ้
ตั้งใจอยากเฮ็ดแล้วอะนะค่ะก็เลยต้อง
ครับ บืนต่อไป
บืนต่อค่ะ
<laughs> เอาทำแล้วมันได้อะไรล่ะแม่หลังจากที่เราได้เริ่มลงมือปฏิบัติไปแล้วเนี่ย
เออก็ได้มาเบิ่งจั่งซี้ก็ได้ความสำบายใจได้หยังล่ะได้ผลผลิตจากมันนี่ล่ะเป็นกล้วยจั่งซี้เราก็ได้ขายเป็นฝรั่งจั่งซี้ก็สิมีอั่นผู้ผู้สั่งกินนำเราประจำ
ครับ ครับ
อัน
ได้ขายทุกมื้อเนาะ
ขายทุกมื้อค่ะบ่บ่พอส่งให้เพิ่น
เอาเอาไปขายใส่ล่ะแม่
นำอั่นคนในในบ้านเรานี่ล่ะ
ขายตามชุมชนเนาะแม่เนาะ
แม่นก็ได้เอาไปให้เพิ่นมื้อละอั่นร้อยจั่งซี้นะผู้เพิ่นไปสั่งประจำนั่น
ครับ
แต่ว่ารอบนี้แม่เก็บเบิดแล้วฝรั่งมันยังบ่ทันพอเก็บอยู่ฝั่งพู้น
โอ้ก็คือสร้างรายได้ไปอะเนาะแม่เนาะ
อ่า แม่น
เอาไปเดี๋ยวไปดูข้ามสะพานสะพานอะไรนะแม่สะพานข้ามคลองเนาะ
อ่า โอ้ย แม่เอิ้นสะพานข้ามคลองแหล้วมันข้ามคลอง
ครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นจุดเช็คอิน
อ่า
ที่ที่ที่แม่ชอบที่สุดเนาะ
แม่นแบบว่าเราเรามาเบิ่งสะพานจั่งซี้เราก็เหลียวไปถนนมันก็
<laughs> ครับ
มันก็สำบายจั่งซี้นะก็แม่สิใช้
โอ้ก็คือถ้าเรามาอยู่บนสะพานแล้วเรามองมองไปที่สวนเราใช่ไหมแม่
ใช้สะพาน แม่นเราเราคันมองจากถนนมามันก็จะเห็นสะพานเนาะ
ครับ
ถ้ามองจากสะพานไปมันก็จะเห็นเป็นรถแล่นอยู่ถนนจั่งซี้นะ
อื
มันเป็นเป็นวิว
มตั้งแต่แม่ได้เริ่มทำมาในระยะเวลาสามปีเนี่ยแม่ได้ประสบการณ์หรือได้ข้อคิดอะไรจากการได้ทำเกษตรแบบผสมผสานแบบนี้ครับ
โอ้คือคือของแม่นี่เนาะมันมันทำเลมันมันมันอยู่ติดถนนเนาะ
ครับ
คือ ต่อไปนั่นอนาคตน่ะแม่วางแผนไว้นั่นว่าแม่สิเฮ็ดคล้ายๆเป็นโฮมสเตย์นะ
ครับ
คือคือแม่ต้องสร้างสร้างบ้านไปอีกยื่นไปทางพุ่นนะจักสองหลังแม่น
เป็นเหมือนคาเฟ่ใช่ไหมแม่
แม่นแต่ว่าเฮ็ดเป็นบ้านพัก
ครับ
นะค่ะบ่บ่บ่เฮ็ดเป็นร้านอาหารเฮ็ดเป็นร้านบ้านพัก
อ๋อ เป็นเหมือนบ้านพัก เอ่
แม่
อ ริมสวน
แม่น
อ๋อ
เฮ็ดเป็นบ้านพักตากอากาศแบบ
ครับ
เอากินลมธรรมชาตินะ
ครับ เอาอีกอย่างหนึ่งที่นัดสงสัยอยู่แม่
แม่แม่
คือคลองแม่เนี่ยมันลึกประมาณเมตรห้าสิบนะตอนนี้ใช่ไหม
แม่นน้ำ
อ่าทำไมมันยังอยู่น้ำแม่ มันเป็นดินอะไรมันเป็นอะไร
มันมันเป็นดินเหนียว
เป็นดินเหนียวใช่ไหมแม่
มันเป็นดินเหนียวแม่นมันดินเหนียวนี่มันจะเก็บน้ำได้อยู่ดน
ครับ
มันมันบ่ซึมเด้ถ้ามันอยู่จั่งใดมันก็อยู่จั่งซั้น
อ๋อ
มันเป็นดินเหนียว ค่ะ
คือมันจะระเหยไปตามอากาศอย่างเดียว
แม่น
แต่มันจะไม่ซึม
แม่น
ไปชั้นดินอื่น
แม่นมันมันมันจะบ่บ่ซึมไป
ครับ
ถ้ามันอยู่จั่งซี้มันก็จะอยู่จั่งซี้นะ
ก็จะอิ่มน้ำอยู่อย่างนี้แหละ
มัน แม่นมันมันจะอยู่ของมันน่ะนะ
ครับ
มันมันก็เป็นดินเหนียวนะค่ะ
โอ้
ดินเหนียวมันดีอย่างก็คือมันมันเก็บน้ำดีๆนะคะแต่ว่าถ้าบ่มีน้ำแห้งแห้งก็แห้งแข็งไปเลยเด้บัดดินเหนียว
เป๊กไปเลย <laughs> จอบขุดไม่เข้าอะไรไปอย่างนั้นเลย
แม่นนี่นี่คือข้อเสียของมัน แม่นถ้าถ้าหน้าฝนมีน้ำจั่งซี้มันก็จะแหลวเราจะจกเอาใส่มือเรานี่โกยไปเลยจั่งซี้ก็ได้
ครับ โอ้ เอาในคลองนี่แม่เลี้ยงปลาอะไรยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ อยู่ในนี่ตอนนี้แม่สิลงมีแต่ปลาตะเพียนกับปลานิล
ครับ โอ้ ก็มีปลาตะเพียนกับปลานิลเนาะแม่เนาะ
ที่ที่ปล่อยอยู่ตอนนี้แม่น
โอ
มันมันมัน้จะขึ้นมาแต่ตอนเราเอาอาหารให้มันนี่มันจั่งขึ้นมา
ครับ
อันนี้แม่บ่ได้หว่านหัวอาหารให้มัน
ส่วนนี้งามงาม สวยงามมาก <laughs> แต่เป็นเหมือนสวรรค์บนดินเลย เป็นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่โอ้โหนัดไฟฝันมาก ก็คือมันเห็นแล้วมันชุ่มชุ่มชื่นไปหมดนะแม่เนาะ อ่ะไปไปดูกันตรงกลางนี่ตรงกลางนี่แม่มีการวางแผนหรือว่ามีการจัดระบบแบบไหนยังไงแม่
โอ้คือคือกลางนี่แม่จะจะให้ที่ที่มันบ่ว่างอะนะคะว่างแต่ว่าเราก็เฮ็ดเป็นระบบเป็นแถวอะนะต้นนี้แม่รื้อรื้ออั่นถั่วออกเมื่อวานนี่
ครับ ครับ
ก็สิมันมันมันเป็นถั่วพันธุ์ที่บ่แม่นถูกตามฤดูมันนะ
ครับ
มันมีแต่ความงามมันบ่เป็นหมากแม่ก็เลยรื้อ
มันโพดใบ
มันโพดใบจังว่ามันก็เลยเป็นจั่งซี้นะธรรมดามันสิเขียวเต็มเบิดนะ
<laughs> อ๋อ
อ่า
ก็คือเป็นเป็นเป็นถั่วฝักยาวหรือเป็นถั่วอะไรยังไง
แม่นเป็นเป็นถั่วปีเขาเอิ้นถั่วปี
เขาเรียกถั่วปีใช่ไหมแม่
แม่น มันสิเป็นหน่วยหน่วยเขียวๆแนวนี้นะค่ะ
ครับ
นี่มันมันบ่แม่นฤดูมันคือมันก็เลยบ่ออกหน่วยเนี่ย
อ่ะปกติมันจะออกช่วงปีไหนเดือนไหนยังไงแม่
มันสิเป็นออกช่วง ช่วงพฤศจิกา
อ๋อปลายปี
แม่น บาดนี้แม่ก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่งเดือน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 นี่ล่ะ
ครับ
เดือนเดือนมหันเนาะเดือนเดือนมหันมันเดือนหยังเดือนมิถุนมีนาเออปลูกมีนาน้ำเฮานี่มันเมษา
มีนา ครับ
มันบ่ออกผลมีแต่งามใบ แม่ก็เลยรื้อทิ่มเบิด
ครับ อันนี้เป็น
รื้อเมื่อวานนี่
กองอะไรแม่
โอ้นี่ฟางค่ะแต่ว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นฟางอัดเนาะ
ครับ
บาดนี้แม่ก็เลยมาดัดแปลงเฮ็ดเป็นเป็นกองฟางธรรมชาติแต่ว่าแม่เอาหัวเสืออันใส่อยู่เดะนี่แต่ว่าเก็บทุกมื้อ
หัว หัวเชื้อเห็ด
แม่น
อ๋อ ไอที่ผมเห็นเป็นวางเป็นแถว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 ไปนี่คือ คือโรงเห็ด
แม่นแต่ว่าแม่บ่บ่ใช้วิธีการคลุมผ้าคือเขาเจ้า
<laughs> ครับ
แม่สิปล่อยมันเกิดธรรมชาติแบบเป็นอันนี้ของมัน
อ๋อจริงๆนะคิดว่ามันเป็นปุ๋ย แต่จริงๆแล้วมันคือโรงเห็ดของแม่
แม่น <laughs>
<laughs>
แม่จะเอาเชื้อเห็ดนี่ใส่อยู่ในนี่ในนี่ในนี่นี่มันสิมีเบิดนี่ค่ะแต่ว่ามื้อนี้อั่นพอเพิ่นเก็บไปแล้วเห็ดนั่น
อ้าว ครับ ครับ
ค่ะ
เอาอย่างนี้มันก็เกิดเหมือนกันใช่ไหมแม่
เกิดค่ะเกิดที่ที่แรกแม่ก็ว่ามันสิเกิดบ่แม่ก็ลองเบิ่งมันก็เกิดคือกัน
ครับ
อือ
โอ
เก็บเก็บ้ไปก็สิได้เช้าระหว่างเช้าละโล
เอาในหนึ่งกองนี่แม่ใช้หัวเชื้อเห็ดกี่ก้อนแม่
นี่ล่ะค่ะ นี่แม่ก็สิใส่สองสองสองก้อน
ครับ
เอาเอาห้อยห้อยอ้อมตีนมัน
เอาโรยหรือว่าเอายัดตามข้างๆแม่
ยัดยัดตามข้างนี่ก็มี
ครับ
ยัดอยู่เลาะนี่ก็มี
ครับ
บาดนี้อยู่ในกลางนี่ก็มีเป็นหยังแม่คือใส่กลางแม่ใส่ว่าจังหน่อยมันสิเน่าไปเรื่อยๆแม่นบ่
ครับ
มันก็จะเกิดของมันเองอยู่ในนี่อีกนะ
โอ้ มันก็เหมือนว่ามีเชื้ออยู่เนาะ
แม่นคือเฮากินไปเรื่อยๆเฮาเฮาบ่เฮ็ดว่าเฮาสิไปขายมื้อละจั่งซั้นซี้นะเฮาบ่ได้เฮ็ดจั่งซั้นนะ
ครับ ทำไว้บริโภคในครัวเรือน
แม่น แม่น
เอ้าหลักการทำของแม่นี่มันเป็นยังไงน่าสนใจแล้วซะแล้วสิเนี่ย
อัน
<laughs> เอาเริ่มแรกเลยทำยังไงแม่
ฮะ โอ้ที่แรกนี่เฟี้ยงก้อนเนาะเฟี้ยงก้อนที่ที่รถเขาอัดอัดนั่น
ครับ ครับ
แม่ก็จะเอามาเรียงเป็นคู่กันมันสิเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ไปอยู่นี่
ครับ
บัดนี้แม่ก็รดน้ำให้มันให้มันสิเน่าๆซะก่อนจักหน่อยนี่
พอให้เปื่อย
แม่แม่นอันแต่ว่าของผู้เพิ่นเฮ็ดน่ะเพิ่นสิเอาไปแช่น้ำแม่นบ่
ๆอ๋อครับ
อันนี้แม่บ่แช่แม่สิมาหดอยู่นี่บัดพอมันได้อันนี่แล้วแม่ก็เอาเอาหัวเชื้อมาใส่
ครับ ครับ
บีๆหัวเชื้อแล้วก็เอามาโรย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 
อ๋อ
แล้วก็เอาเฟียงคลุมมันไว้
ครับ
ก็จั่งซี้ล่ะแม่สิบ่ใส่ผ้ายางคลุม
ครับ
แม่สิปล่อยมันเกิดเองของมัน
คำนี้
แม่น
จบวิธี
แม่นก็แต่หาแต่เก็บผลเท่านั้น
<laughs> ว่าเอ้า
เก็บผลผลิตเท่านั้น
เออมันง่ายแท้แล้วแม่เนาะ
เออเป็นหยังคือเอานี่เอออันนี้แม่ตอกกันไว้บ่ให้มันพัง
หากินง่ายเนาะ <laughs> โอ้
เออ ก็เท่านั้นล่ะแม่เฮ็ด
ครับ
เออ
โอ้มาหากินง่ายปานนั้นเลยได้แม่เนาะ
เออ แต่เขาเจ้าว่าเจ้าเฮ็ดแนวใดว่าซั้น เอ้า ก็เฮ็ดง่ายง่ายโลดแหล้ว
ครับ อ๋อแล้วมันก็ได้ผลเนาะแม่เนาะ
อ่า แม่น อันนี้ก็แม่นเดะนี่จั่งว่า อั่น อยู่นี่มัน มัน เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ครับ
อยู่ใต้ดินนี่ก็เป็น เป็นเชื้อ แล้วก็เอาเฟียงนี่กลบ รดน้ำ
โอ้ให้มันชื้นไว้ใช่ไหมแม่
เดี๋ยวเลาก็ขึ้น แม่น มัน มันสิขึ้นเป็นธรรมชาติของมันเอง เรา เราบ่ได้เฮ็ดอัดแบบ แบบเขาเจ้าขายโรงเห็ดแบบได้เป็นเข่งเป็นเข่งจั่งซี้นะ
ครับ
อันนี้เราเฮ็ด เฮ็ดส่ำเราพอกินในครัวเรือนจั่งซี้นะค่ะ
ทำไว้บริโภคเนาะแม่เนาะ
แม่น
เอาหลังจากที่แม่ทำเป็นแบบผสมผสานแล้วชีวิตครอบครัวเรามันเป็นยังไงแม่
เออ ก็ ก็แบบว่ามีกินขึ้นแบบเราบ่ต้องไปซื้อของตลาดนะอีกอย่างหนึ่งของตลาดเนาะ
ครับ
เราก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิปลูกหรือใส่สารเคมีอิหยังมาจั่งซี้นะ เราเราก็บ่รู้นะ
ครับ มันลดค่าใช้จ่ายได้จริงใช่ไหมแม่
แม่น บัดนี้อันนี้เราก็กินสำบายนะ
ครับ
คือเราเฮ็ดเอง
อืม โอ้ย มีการจัดการระบบทั้งน้ำแล้วก็พื้นที่ได้สมบูรณ์แบบเนาะแม่เนาะ
อา แม่น แม่น พื้นที่เราก็เฮ็ดนี่จำกัดของเรา
ครับ
คือเรามีเนื้อที่ส่ำนี้ล่ะ เฮ็ดจั่งใดเราสิได้ประโยชน์หลายที่สุดนะ
ครับ
แล้วก็มีกินซุอย่างที่อยู่ในนี้ล่ะ ในเนื้อที่สองไร่นี่ล่ะ
ครับ
อืม
เหลือเฟือ
อืม
<laughs> อิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ก็
เอาแม่มีแนวคิดอะไรฝากถึงคนที่กำลังทำเกษตรอยู่นะตอนนี้แล้วก็กำลังที่จะเริ่ม
เออ ที่ ที่แรกเนาะ เราก็ ก็สิบ่ บางคนก็บ่ทนเนาะ ว่ามันบ่นี่ เราก็ค่อยเฮ็ดไปล่ะค่ะ ก็สำคัญก็คือใส่ใจ ใส่ใจกับ กับต้นไม้กับหยังที่ ที่เราปลูกนั่นล่ะค่ะ ถ้าเราปลูกแล้วเราบ่ใส่ใจดูแลมัน
ครับ
มันก็บ่งามนะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋ออ้าวมีอะไรฝากถึงคนที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ไหมครับแม่
อ่า ก็ เออ มีหยังล่ะ หรือจั่งใดก็มาคุยกันก็ได้ค่ะ คุยผ่านทางของน้อง อันก็ชื่อนี่ก่อน
นัดครับ <laughs> ครับ
ค่ะ ของทางน้องนัทนี่ก็ได้ค่ะ ติดตามของเพิ่นอยู่ประจำนะคะ
โอ้
เปิดดูหมู่เบิ่งนี่ก็
ครับผม
โอ้ เพิ่นไปหั้นไปนี่ ซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นก็ลางเที่ยก็เบิ่งของเพิ่นมาใส่ของเจ้าของนำจั่งซี้นะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอามีช่องทางสำหรับผู้ที่อยากจะศึกษาเรียนรู้กับแม่ไหมครับ เรื่องระบบการจัดการแบบสวยๆแบบนี้ครับแม่ มีเบอร์โทรมียังไงไหมแม่
โอ้ ก็ ก็มีเบอร์โทรค่ะเบอร์โทรก็ผ่านทางน้องนัทนี่ก็ได้ค่ะ
ครับ
ทางลูกนัทนี่ก็ได้
ครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะครับ
ค่ะ จ้ะ
ข้างข้างใต้นี่นะครับ
จ้ะ
เบอร์โทรของแม่ ก็สอบถามแม่เข้ามาได้หรือว่า มีพันธุ์กล้วยหลากหลายชนิดก็สอบถามแม่เข้ามาได้เนาะ
ค่ะ
มีทั้งกล้วยงาช้างกล้วยอะไรต่างๆเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
กล้วยหอมอะไรทุกอย่างก็มีจำหน่าย
มีมีค่ะ มี มี มีกล้วยหอม แล้วก็มีของ อั่น กล้วยน้ำว้านี่ล่ะค่ะถ้าอยากได้พันธุ์มันก็
ครับ
ก็ติดต่อมาค่ะ ก็จะเฮ็ดให้ได้นะคะ
จัดส่ง
จ้ะ
ครับโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่ติดตามรับชมนะครับเกษตรฟาร์มยุคใหม่ก็โปรดติดตามตอนต่อไปว่านัดนะครับจะไปเยี่ยมชมสวนสวน
จ้ะ
เอ่อก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่านัดนะครับจะไปเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบผสมผสานแบบนี้ที่ไหนนะครับเพื่อจะเอาแรงบันดาลใจนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับวันนี้นัดกับแม่พิษนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแม่พิษครับขอบคุณมากครับ
โอ้สวัสดีค่ะ